สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น swordsoul นะรอบที่ 2 ครับ ตอนนี้ทอยเหรียญชนะครับ เริ่มก่อนนะ แต่ว่ามือแรกครับ มันไม่สามารถ run แบบเป็น full combo ได้ แต่เพราะมันขาดมังกรแสงครับ แต่ว่าเรามีเป็นอิเคเซียครับ แล้วก็มีเป็นลองยวนนะ เป็นแบบไม้2ครับ ไม้3จริงๆก็ยังมีเป็น Infinity ครับ มันจะพอแบบ search นู่นนั่นต่อได้ครับ แล้วก็มีเป็นชี้ดาบด้วยครับ ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับโหไอพวกนี้ ไอพวกชอบปลาแม็กซีตั้งกับ draw phase นี้ stand phase นี่แย่ชะมัดเลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดชะบุญนะ มีชี้ดาบครับ ชี้โซนไปเลย ตีโซนอยู่แล้ว ทีนี้ก็หวังว่าจะไม่โดนอะไรอะถ้าโดนอัวละก็อาจจะลำบากนิดนึงนะ ตรงนี้ก็ ในเกมแม็กซีไป ไม่หนึ่งครับ เอฟเฟกของมังกรมืดครับ ไม่ได้ control มอนเอฟเฟกสเปรย์นำไปก่อนนะครับ จะได้แบบลิงทิ้งได้ครับ เพราะว่าเกิดเราเล่นอีเคเซียเล่นนู่นเล่นนี่ครับ มันจะโดดไม่ได้แล้วนะ เพราะงั้นตรงนี้ถ้ามีพวกนี้ครับนำไปก่อนเลยแบบว่าลิงเป็นเด็กก็ยังดี ลิงทิ้งไปเลย ออกเป็นมองครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ run combo ไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าจะเสี่ยงนิดหน่อยครับ เพราะว่าถ้าเกิดมือไม่พอเงี้ยมันจะเล่นลองยวนไม่ได้นะ ตรงนี้เอเคเซียครับ ทีวิวเลยสเป้ เนาะก็ว่าอยู่ว่า chain อะไร พอเป็น ไอ้พวก Rescue-Ace ก็พอได้ไหม ถ้าเกิดฝั่งข้ามเล่นเอฟเฟกมอนใช่ไหม speed 2สามารถ tribute การ์ดนี้จากมือ แล้วก็สเปรย์เพื่อนมาจาก deck ได้ ถ้าเป็นเงี้ยครับ น่าจะสบายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราเรียกเป็นไอ้โปรตอสใช่โปรตอสประกาศไฟชนะเลยนะ เพราะว่า deck เขาต้องแบบลงบอลใช่ต้องแบบสเปรย์มอนนู่นนั่นนะ ถ้าเกิดแค่ลงเฉยๆไม่น่ามีปัญหาอะไร อิมพาวครับ สเปรย์หนึ่งตัว ก็เป็น Preventer ครับ Preventer ก็เป็นสุดยอด monster นะ ถ้าเกิด control Rescue-Ace ตัวอื่นครับ speed 2ชี้มอนหนึ่งตัวสั่งความได้นะ ก็ค่อนข้างเก่งแหละแต่ว่าตรงนี้มันยังไม่มีเพื่อนนะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาลงมาก่อนเนี่ยแปลว่ามีแน่นอนนะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปได้เลยครับ ถ้าเกิดเราขึ้นเป็น Grandmaster ได้เงี้ยเราก็ยังพอใบนู่นนี่นั่นได้นะ แล้วเดี๋ยวปิดด้วยโปรตอสสเปรย์เป็นโมเยครับ โมเยโชว์เลย โชว์เป็นลองยวน อันนี้มีจริงด้วยนะ เป็น Air Lifter ครับ แต่ว่าเล่น Air Lifter ตรงเนี้ย คิดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าจริงๆมันน่าจะเก็บไว้เล่นใช่ แต่ว่าเขาก็ควรจะจำเป็นต้องเล่น เพราะเกิดเขาปล่อยให้เรา set board ได้ปุ๊บเนี่ยเขาจะสู้ไม่ได้ละ Air Lifter ครับ ถ้าเกิดฝั่งข้าม Activate Effect Mon บนสนาม speed 2 สามารถ tribute การ์ดใบนี้จากมือหรือบนสนาม สั่งสเปรย์ Rescue-Ace 1ใบครับ จากมือได้นะ นอกจากตัวเองครับ อันนี้เปลืองมือมากๆนะ ก็คือเขาแบบขวางเต็มที่นะ ต้องดูว่าสเปรย์ใครออกมานะ มันมีใครเก็บหัวใจ อ๋อ อิมเพาเต็มมือนะ ก็ถือว่าพอได้นะ แต่ว่าตรงนี้ Preventer ครับ มันจะสั่งความมอนได้แหละ เพราะงั้นมันจะ น่ารำคาญนิดหน่อยแหละ อันนี้ไม่ได้รอให้ขึ้นอะไรนะครับ Preventer เลย ข้ามเป็นโมเยนะ ก็ช่วยไม่ได้ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราไปต่อนะ เรามีเป็น Infinity ครับ แปะเลย แปะเสร็จปุ๊บ search Vessel ครับ หรือ Heavenly Dragon Circle ตรงนี้ส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นต่อเป็นเวเซลก็น่าจะได้อะเวเซลก็ได้โม่ใช่ไหมแล้วก็ได้ search แต่ว่ามันก็ ไปไหนต่อไม่ได้มากครับเพราะงั้นเป็น Heavy Dragon Circle ดีกว่าทำเป็นโปรตอสมาแล้วก็ประกาศไฟแล้วก็ให้มันจบๆกันไปนะระเบิดหมดเลยแล้วฝั่งข้ามมีมือแค่ใบเดียวครับคิดว่าไม่น่าจะทำอะไรได้นะ เป็นโปรตอสครับ อ่ะแต่ว่าตรงนี้เราก็มีอีก choice นะที่แบบเล่นเป็นลองยวนใช่ทิ้งโปรตอสครับเพื่อสเปรย์แล้วก็ทำเป็น10ดาวแต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยโปรตอสน่าจะเก่งกว่านะ หรือผู้สามท่าครับอ่ะเรียบร้อย ก็อย่างว่านะถ้าเกิดแบบเรารู้มอนฝั่งข้ามเงี้ยอันนี้เริ่มก่อนก็จริงนะแต่ว่าไอ้ โปรตอสแต่เดี๋ยวนี้เวลาเริ่มก่อนปุ๊บเนี่ยแล้วประกาศธาตุไม่ค่อยโดนเงี้ยไม่รู้ว่าแบบประกาศมืดปุ๊บก็ไม่เจอนะไม่เจอมาริสมาหลายวันแล้วไม่รู้เป็นอะไรเขาแบบเบื่อกันแล้วเปล่าก็ไม่รู้นะถ้าเกิดไม่มีคนเล่นมาริสก็ดีเหมือนกันนะแบบว่าพอหมดอันนี้ปุ๊บถ้าเกิดไลเซลเข้ายังไม่น่ามีเพชรพอครับเดี๋ยวเราเอามาริสมาเล่นก่อนน่าจะพอได้นะถ้าเกิดคนมาเล่นน้อยขนาดนี้นะก็ปานนี้ครับเดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับอันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็น ไอ้ Rescue-Ace ใช่ไหมมาคู่กับ อะไรเนี่ยมีนี่ด้วย Sinful Spoil ครับ ไม่ใส่แม่มดนะซึ่งแปลกมากๆนะปกติมันน่าเป็นแบบเป็นออโต้เซไอมันก็โดนไปเยอะใช่ไหมมันก็เลยแบบแปลกๆนะไกดู main deck แล้วกันนะใบแรกครับเป็นเวเลอร์ครับล็อกเบิร์ด หัวจ่ายนะแม็กซี่อูราระอิมเพลฝั่งข้ามซวยมากนะอิมเพลขึ้นมือแรก20,000 2ใบเนี่ย แอริฟเตอร์ครับ3เลยมอนิเตอร์แล้วก็เป็นเมาชามี่ครับ ไฟแฮกเกอร์ไฟเอนจินพรีเวนเตอร์แล้วก็รถใหญ่นะเทอร์บูแลนครับก็เมื่อกี้ครับถ้าเกิดเราโปรตอสประกาศปุ๊บเนี่ยเทอร์บูแลนมันจะลงไม่ได้ครับพอลงไม่ได้ปุ๊บ deck มันจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ นิบิลูครับ3เลยนะแบบโหบ้าพลังสุดๆวาพวานครับเอาไว้เรียกหัวจ่ายนะแล้วก็ไอ เวซินฟูสปอยครับก็เอาไว้เรียกหัวจ่ายเหมือนกัน มีฟิลด้วยฟิลนี่ search ป่ะจะไม่ได้ค่อยได้เหมือนกันนะในช่วงเป็น phase สามารถอ๋อ normal ซ้ำได้ทีนึง แล้วก็เป็น Droplet ครับ Rescue Alert Emergency Emergency นี่โคตรเก่งนะ Contain ครับ Extinct แล้วก็เป็น Reinforce นะ Extra ก็เป็น พวก deck ไฟป่ะเขาก็เล่นกันประมาณนี้นะเทียบเล่นเป็นไอโทกาฮิเมะแล้วก็เล่นเป็นรถไฟนู่นนี่นั่นนะก็ปานี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวไปดูไตสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นไตสองนะครับก็ทอยเหรียญชนะรัวๆนะช่วงนี้เหมือนดวงจะมาครับแล้วก็เริ่มก่อนครับมือแรกคู่นี้ดีมากๆครับคู่นี้เข้าคอมโบนะเล่นต่อได้แบบบึ้มบั่มนะตัวนี้เริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับก็ตามคอมโบครับมังกรแสงนะไม่ได้ control มอเอฟเฟกครับสเปรย์ลงไป แล้วก็ลิงก์ต่อครับออกเป็นตัวมองนะ เสร็จปุ๊บมี monster ที่ไม่มีเอฟเฟกครับไม่ได้ control มอเอฟเฟกมังกรมืดครับโดดตาม แล้วก็มังกรแสงครับ control monster ไม่มีเอฟเฟกครับรีมูฟมันสเปรย์เพื่อนมันใช่ไหมสเปรย์เทนยี monster หนึ่งตัวจาก deck ครับ ถ้าไปเป็นตัวมังกรดินครับ คู่นี้ synchro 8 ดาว ออกเป็นแกนมาสเตอร์ เอฟเฟกเลย search หนึ่งตัว ตรงนี้ search ได้ก็ดีครับ ไม่ได้ก็ช่างผมนะ เพราะว่าตาม combo เราก็ search เป็นอีเมแกนใช่ไหมแต่ว่าเราถืออีเมแกนอยู่แล้วครับ ตรงนี้เราก็ search เป็น ลองโยนครับ เผื่อลองโยนแบบทิ้งคู่กับแบ็กเอาท์เพราะว่าแบ็กเอาท์มันก็ เดี๋ยวนี้มันจะไม่ค่อยเก่งป่ะ เดี๋ยวนี้เล่นเป็นไอ้นี่เก่งกว่านะ เป็นไอตัวคิชิกลองโยนนะมันแบบ move มอนได้ด้วยแล้วก็ move เวกับดักได้ด้วยอะไรอย่างนี้ เราไปต่อเรื่อยๆครับ ใช้เป็นอีเมแกนครับ search เป็นไทอา แล้วก็เอฟเฟกของลองโยนครับ ทิ้งเพื่อนมานะหรือมังกรมายาครับ ตัวนี้ก็ทิ้งแบ็กเอาไม่ต้องใช้หรอก เสร็จปุ๊บ synchro ออกเป็นคิชิงครับ ตัวนี้น่าเสียดายนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันเหมือนจะโดนล็อกตรงไหนล็อกใจพวกนี้ละมั้งล็อกแบบไม่สามารถเรียกเป็นบาลอนได้นะ ก็ค่อนข้างน่าเสียดายครับ เพราะเกิดตั้งบาลอนได้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเก่งกว่านี้เยอะเลย แต่ว่าเท่านี้ก็ช่างมันครับ ไอ้นี่ก็ไม่ได้แย่อะไรมากมาย เราอยู่ครับ1,200แล้วก็ไปต่อครับที่ไทอาไทอารีมูฟอีเมแกนครับ ตั้งโทเค็น ที่จริงอ่ะตามหลักถ้าเกิดแบบว่าเผื่อพลาดพลังครับ ควรจะรีมูฟเป็นแบ็กเอานะแบ็กเอาโดนรีมูฟปุ๊บ ได้โทเค็นด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าช่างมาแล้วกันนะ เล่นไปแล้ว เสร็จปุ๊บไปต่อครับ เอฟเฟกของมังกรดินเลยรีมูฟมันเก็บเพื่อนมาหนึ่งตัวจาก move zone ขึ้นมือก็คือมังกรแสง ขึ้นมือ แล้วก็ synchro ออกเป็นแบ็กเซียครับ แล้วก็เป็นของตัวไทอาก็โดน synchro นะโม เป็นโมเยครับ เดี๋ยวแบ็กเซียครับ ระเบิดตัวเองครับ แล้วก็ชุบโมเยขึ้นมา แล้วก็โมเยครับ โชว์สเป token synchro ต่อครับ ออกเป็นเทนยี่สปีด ไอ้นี่ก็ search field นะ เป็นเทนยี่ infinity แล้วก็ chain ต่อครับด้วยโมเยนะ ปิด chain ครับ จัวหนึ่งแล้วก็ search resolve โอ้จัวแต่ใบซ้ำๆซากๆนะเทนยี่ infinity แปะเสร็จปุ๊บ search เป็น Heavy Dragon Circle ครับ เพราะเดี๋ยว board combo นี้มันจะจบด้วยโปรตอสนะ โปรตอสประกาศมืดเหมือนเดิม ทีบิวที่ทิ้งไปแล้วครับ หมดประโยชน์ละ เป็นโปรตอสขึ้นมา แล้วก็โปรตอสครับรีมูฟสามธาตุครับ ก็เป็นไฟแสง แล้วก็เป็นลมนะ สเปก ก็เทคเลย ประกาศได้หนึ่งธาตุครับ ตรงนี้เรามีใครมีแสง มีไฟ มีดิน มีมืดนะ แต่ว่าเรากลัวมาลิสนะ เราประกาศมืดแหละ safe safe แล้วก็เอฟเฟกครับ เอฟเฟกของ Infinity ครับ เอา field เก่ามาแปะ อ่ะ เสร็จปุ๊บเราก็ผ่านเลย ไม่เบทับละ เม็ดหนึ่งครับ โอ้ แปลกมากนะ ฝั่งข้ามโยเป็นมาชามี่ตรงนี้ครับ เพราะว่า เราก็ไม่ได้มีใครสเปรย์ป่ะ เต็มที่ก็จั่ว2ใบนะ แต่ว่าโยนมาก็คงจะโยนนั่นแหละ โอ้เหลือจะเชื่อนะประกาศมืดเจอแสงนะเดี๋ยวถ้าเกิดประกาศแสงเดี๋ยวแม่งก็มาเป็นมืดอยู่ดีนะ โอ้โห Fiendsmith อะแต่ว่ายังพอได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับเราเรียกเป็นไอตัวคิชิงลองโยนมาครับถ้าเกิดเขาแบบเล่นเป็นตาม combo ฮะเป็น tag แค่ tag search ไอหนึ่งดาวหนึ่งดาวสเปรย์เรารีมูฟทิ้งเลยเขาจะไปต่อไม่น่าจะได้นะ อีกอย่างเรามีแม็กซี่ด้วยครับเดี๋ยวพอเขาสเปรย์ปุ๊บแม็กซี่ปาไปก่อนเลยติดก็ดีไม่ติดก็ช่างมัน อ่ะ Fiendsmith tag ครับ search เป็นไอหนึ่งดาว แล้วก็ทิ้งเนาะ โดนทิ้งครับจะสเปรย์มีแม็กซี่โยนตรงนี้แหละ ขอจัวหน่อย อ่ะรีโซครับสบายแล้วตอนนี้แบบมือบึ้มบั่มนะ เพราะเดี๋ยวมันสเปรย์มาเนี่ยฟิลติดด้วยนะจั่ว2ครับแม็กซี่จั่วอีก1กูละจั่วดีสุดยอดไปเลย แล้วก็คิชชิงลองยัวครับรีมูฟทิ้งไปเลย โอ้แม่งทูแพรนะแต่ว่าตัดบอร์ดได้ก็โอเคอ่ะอูระมันก็มีประโยชน์นะ โอ้พังโอ้ประกาศแบบไม่เข้าสักตัวนะแล้วแบบเมื่อกี้ธาตุแสงเราก็มีตัวนะธาตุดินเราก็มีตัวแต่ว่าใครจะรู้ใช่ปะล่ะตรงนี้เป็นอามินครับยังดีนะจุอุระถึงมันจะเยอะไปหน่อยก็เถอะ800ครับจะ search มอนนะคิดว่าน่าจะน่ารำคาญครับเราใช้นี้ไปก่อนแต่ว่าไอ้แกนมาสเตอร์ครับมัน negate effect มอนได้ก็จริงใช่แต่ว่า ถ้าเป็นพังครับเดี๋ยวเรารอ negate ตัวบนบอร์ดมันน่าจะพอมีตัวให้ negate อยู่บ้างแหละ อ่ะดีโซครับไปเรื่อยๆนะไหลๆมีนี่ด้วยนะเป็นออกแดนครับออกแดนก็ส่งการ์ดไปจากมือหรือสนามลงหลุมสั่ง search พังหนึ่งตัวที่เป็น ใครก็ได้ที่ไม่ใช่เลเวล8นะ search เป็นตัวเลเวล3ครับไอ้นี่ search กับดักนะ ไอ้นี่ตัวใหม่ตัวนี้เก่งมากนะทำให้แบบ combo มันแบบไหลลื่นขึ้นเยอะครับสามารถรีมูฟมอนสเตอร์พังตัวอื่น1ใบจากมือหรือหลุมสเปรย์การ์ดไม่ลงมาถ้าการ์ดไม่สเปรย์ครับสามารถจ่าย life point 600แล้วก็ search monster Punk 1ตัวนะที่ไม่ใช่เลเวล8ครับก็จะต่อ combo ตรงนี้เดี๋ยวรอ negate ตรงนี้แหละ โอ้อยู่แต่ไปซ่าๆนะตรงนี้อีกฝ่ายจะ search ครับถ้าปล่อย search ต่อคิดว่าน่าจะลำบากนะเพราะมันไม่รู้เป็นใครแล้วใช่ไหมล่ะ เราใช้เป็นแกนมาสเตอร์ครับ negate ทิ้งไปเลย แต่ว่าอย่างนี้ครับพอมาเข้าทางเนี้ยน่าจะลำบากแน่ๆครับเพราะว่าตรงนี้มัน8กับ3ใช่ไหม11ครับเป็น Psychic and Punisher นะ การรีมูฟเป็น Black Out ครับได้โทเค็นตัวหนึ่ง เรียบร้อย Punisher นะ ก็ life point ฝั่งข้ามน้อยกว่าใช่ไหมไม่รับผลการอื่นครับแต่เดี๋ยวเราค่อยหาทางเคลียร์นะมันมีแบบวิธีเคลียร์อยู่นั่นแหละ แต่ว่าเราต้องเจ็บตัวนิดนึง เข้าไป turn ครับแล้วไม่ตีนะก็ตามสูตรครับ boost พลังไว้ก่อนตาหน้าได้ boost ซ้ำได้อีกทีหนึ่ง โอ้ตัวซ่าๆนะอันนี้ก็ ยังดีครับที่ monster พลังเราใหญ่มากพอตัวที่ 7,100 ใช่ถ้าเกิดเราเข้าไป battle ปุ๊บเขาก็จะเพิ่มอีกเท่าไหร่ 3,000 3,600 3,600 เป็น 10,700 ครับ 10,700 เราพวกนี้ตีเข้าไปปุ๊บเนี่ย life point เราจะเหลืออยู่ประมาณ100-200แหละน่าจะพอไหวอยู่ battle เลยครับ boost พลังนะตีท้ายไปแล้วเจ็บ 7,800 นะเหลือ200ครับ ไอตัวเนี้ยก็ตีทิ้งไปครับเพราะว่ามัน ไม่ได้เก่งอะไรมากมายครับถ้าเกิดแบบเทียบกันนะไอ master ครับเอาไว้ในเกตาหน้าพอได้อยู่นะ ที่ main 2ครับเราก็ไปต่อครับลองโยนเลยทิ้ง มังกรมายาครับ1ตัวสเปรย์ แล้วก็สร้าง token synchro ครับ ออกเป็นบารอน ทีนี้ life point เราน้อยกว่ามากๆแล้วครับเราจะกลายมอนี่ง่ายๆครับบารอนระเบิดทิ้งเลย ระเบิดทิ้งไปเลย แล้วก็เอฟเฟกของตัวโปรตอครับประกาศธาตุดินนะตอนแรกครับกะว่าจะประกาศดินใช่เพื่อเคลียร์ไอ้ตัวมองเนี่ยครับเพราะ life point เราเหลือน้อยมากครับกะว่าจะระเบิดทิ้งปุ๊บก็มีแต่มอนตั้งกันใช่แล้วก็มอนใหญ่ๆฝ่ายข้ามจะแบบไม่โดนตีแบบโง่ๆเซ่อๆนะแต่ว่าลืมดูไปครับว่าไอ field เนี่ยมันช่วยให้ monster ที่ไม่มีเอฟเฟกครับมันไม่รับผลเอฟเฟกมอนนะถ้าฝ่ายข้ามลงมอนตัวใหญ่ปุ๊บเนี่ยโดนตีนี่หัวดุ้งเลยนะแต่ว่ายังดีครับที่ฝั่งข้ามแบบอาจจะไม่มีมอนนะเพราะเขามีแต่ตัวผู้หญิงที่ ไอเสริมเมื่อกี้ใช่พลังมาแค่900ครับเพราะงั้นไม่มีปัญหาเลยอยู่แล้ว เอฟเฟกครับก็เอากระดักมาแปะข้างหลังไม่ได้เดือดร้อนครับเรามี2 negate นะ กับดักนี่คือระเบิดมอนใช่ไหมชี้การ์ดเซต1ใบระเบิดทิ้งถ้า control พังอยู่ชี้การ์ดหงายได้ด้วย เซตผ่านครับสบายๆนะ เอาเลยครับโจเลยโหนี่มาแบบครบครันนะเอาไว้สู้มารีแบบเต็มเหนียว เม็ดหนึ่งครับเอฟเฟกของโปรตอสเลยประกาศดินครับระเบิดทิ้งเลย ฝ่ายข้ามก็ใช้ต่อเป็นกระดาษเมื่อกี้ครับก็ มันเล็งเป้าก่อนใช่เราดูเขาเล็งอะไรครับถ้าเกิดเขาเล็งตัวสู้ปุ๊บค่อยไอ้นี่ก็ได้ค่อย negate เขาเล็ง field ครับก็ช่างมันครับไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว แล้วก็เอฟเฟกของตัวไอ้นี่บอกว่าอะไรอ่ะถ้าเกิดมีการพังสั่งใช้งาน สามารถชี้ monster หนึ่งตัว ของฝั่งข้ามไหม พลัง half ก็ life point ฝั่งข้ามเหลือแค่2,600ครับ half ก็ช่างมันนะ มันหาครึ่งแค่จบ turn ตีซบเลย ระเบิดทิ้งไปช่างมันครับ ก็ดีให้เราได้เคลียร์ไอเด็กนี้ทิ้งไปตรงนี้ life point ฝั่งข้าม2,600ครับเรา battle เลยตี อ่ะก็ประมาณนี้นะแต่ว่าโปรตอสแม่งไม่แต่จะว่าจะพูดงั้นก็ไม่ถูกเพราะจริงๆอ่ะตอนเล่นครับมันเจอมาลิสบ่อยประมาณนึงนะแต่ว่าพอได้เริ่มก่อนปุ๊บเนี่ยแล้วเราประกาศมืดได้เงี้ยฝั่งข้ามเขาจะสเปรย์มอนมืดไม่ได้ฮะเขาก็จะยอมแพ้ไปเลยครับถ้าเป็นมาลิสอ่ะเพราะงั้นตาที่ได้เล่นครับมันก็จะไม่ค่อยได้เจอมาลิสสักเท่าไหร่นะก็เอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็นพังนะพังคู่กับไอตัว Fiendsmith นะ ถ้าจำไม่ผิดอะตอนการ์ดจริงอะไอคู่เนี้ยมันก็ขึ้นมาแบบ tier สูงประมาณหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ตกลงไปอย่างนี้ ก็เลยดู main deck ครับไปแรกเป็นไอนี่ไอหนึ่งดาวนะก็ยังดีครับเทียบรีมูฟทิ้งนะ ไม่งั้นถ้าโดนชุดใหญ่อาจจะลำบากได้เพราะมัน แม่งดาเป็นมาธาตุแสงนะเราประกาศมืดไปก็อย่างนั้นใช่ปะล่ะ แม็กซี่ครับอูซากิอูราละ ไอดีตัว สั่งฟิวชั่นป่ะ ใช่ไหมจะสามารถจ่ายได้600เอาสั่ง synchro ถัดมาก็เป็นอันนี้ไอนี่ search เวทนะ แล้วก็ search กับดักครับอามิน search มอน ลาไคมาครับเมาชามี่2ตัวนี่นะแลนเซียนะแบบของสามัญประจำตอนนี้นะ เดียโนสครับ เอ็นเกเวอร์ฟ็อกซี่จูนออกแดนแล้วก็ตัวใหม่ครับไลซิ่งสเกลนะ2ใบ นิบิลูครับเพซมิแท็กอันนี้เป็นฟิลนะเทพฉุกเฉิน3ใบชี้นิ้วชี้ดาบครับอิมเปอร์แล้วก็กระดักระเบิดการ์ดนะเอ็กต้าก็เป็นฟรีสมิธนะฟรีสมิธกับพวกพังแหละเพราะว่ามันก็คงจะประมาณนี้ ตอนนี้ครับคือนั่งลุ้นนะว่าเมื่อไหร่แบบไม่ช้าก็เร็วแหละยังไงอโพซ่ามันไปแน่ๆนะเพราะว่าการ์ดจีมันโดนแบนไปแล้วใช่ปะถ้าเกิดโดนแบนปุ๊บมันก็ถือว่าดีมากเพราะว่าอโพซ่ามันก็น่าเกลียดเกินไปอย่างว่านะก็เอาไว้ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck ไอซอโซวันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ